จิตมีความเห็นผิด ก็เหมือนหมาขี้เรื้อน จะอยู่ที่ไหนๆ ประเทศไหนๆ ก็ไม่สบาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ท่านเห็นไหม ว่าเมื่อตอนเย็นวันนี้ หมาป่าตัวหนึ่ง มันเดินอยู่ที่นี่ เห็นไหม มันจะยืนอยู่ มันก็เป็นทุกข์ มันจะวิ่งไป มันก็เป็นทุกข์ มันจะนั่งอยู่ ก็เป็นทุกข์ มันจะนอนอยู่ ก็เป็นทุกข์ เข้าไปในโพรงไม้ มันก็เป็นทุกข์ จะเข้าไปอยู่ในถ้ำ ก็ไม่สบาย มันก็เป็นทุกข์ เพราะมันเห็นว่า การยืนอยู่นี้ ไม่ดี การนั่งไม่ดี การนอนไม่ดี พุ่มไม้นี้ไม่ดี โพรงไม้นี้ไม่ดี ถ้ำนี้ไม่ดี มันก็วิ่งอยู่ตลอดเวลา นั่น ความจริง หมาป่าตัวนั้น มันเป็นขี้เรื้อน มันไม่ใช่เป็นเพราะพุ่มไม้ หรือโพรงไม้ หรือถ้ำ หรือการยืน การเดิน การนั่ง การนอน มันไม่สบาย เพราะมันเป็นขี้เรื้อน ภิกษุทั้งหลาย นี่ก็เหมือนกัน ความไม่สบายนั้น คือความเห็นผิดที่มีอยู่ ไปยึดธรรมที่มีพิษไว้ มันก็เดือดร้อน ไม่สำรวม สังวร อินทรีย์ทั้งหลาย แล้วก็ไปโทษแต่สิ่งอื่น ไม่รู้เรื่องของเจ้าของของตัวเอง ไปอยู่วัดหนองป่าพง ก็ไม่สบาย ไปอยู่อเมริกา ก็ไม่สบาย ไปอยู่กรุงลอนดอน ก็ไม่สบาย ไปอยู่วัดป่า บุ้งหวาย ก็ไม่สบาย ไปอยู่ทุกๆสาขา ก็ไม่สบาย ที่ไหนๆ ก็ไม่สบาย นี่คือความเห็นผิด นั่นยังมีอยู่ในตัวเรานั่นเอง มีความเห็นผิด ยังไปยึดมั่นถือมั่น ในธรรมอันมีพิษ ไว้ในใจของเราอยู่ อยู่ที่ไหน ก็ไม่สบายทั้งนั้น นั่นคือ เหมือนกันกับสุนัขนั่น ถ้าหากโรคเรื้อนมันหายแล้ว มันจะอยู่ที่ไหน มันก็สบาย อยู่กลางแจ้ง มันก็สบาย อยู่ในป่า มันก็สบาย อย่างนี้ ผมนึกอยู่บ่อยๆ แล้วผมก็นำมาสอนพวกท่านทั้งหลายอยู่เรื่อย เพราะธรรมตรงนี้มันมีประโยชน์มาก หลวงพ่อชา สุภัทโท ที่มา หนังสือรวบรวมคำอุปมา เหมือนกับใจ คล้ายกับจิต ของพระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชา สุภัทโท จิตที่มีตัวกูของกูมาก มันก็เหมือนสุนัขโรคเรื้อน ไม่มีที่ผาสุก ในวันหนึ่งวันหนึ่ง มีทั้งร้อน ทั้งเย็น พอมีตัวกู ของกู ก็ร้อน พอหมดตัวกู ของกู ก็เย็น อย่ามีกิเลส ประเภทตัวกู ของกู นั่นแหละ มันก็เย็น หรือสบายไปหมด ถ้ามันเหนื่อยแค่กาย ก็สบายหรือสงบ ไม่มีอะไรกิน ก็ยังสบายใจ สำหรับใจที่มันไม่มี ตัวกู ของกู จิตที่มี ตัวกู ของกูมาก มันก็เหมือนสุนัขโรคเรื้อน ไม่มีที่ผาสุก จะกินเข้าไปเท่าไหร่ ก็ไม่อิ่มใจได้ คือว่ามีปัญหาที่ไม่รู้จักอิ่ม มันก็ไม่อิ่มได้ ถึงจะได้กินอย่างไร ได้อยู่อย่างไร ได้นอนอย่างไร ได้อะไรอย่างไร วิเศษอย่างไร มันก็ไม่อิ่มได้ ไม่เย็นได้ นี่ พอไม่มีกิเลส ประเภทนี้ มันก็เย็น สงบ สบาย ไปอยู่โคนไม้ ก็ยังสงบ อยู่กลางแจ้ง กลางทุ่งนา ก็ยังสบาย ถ้ามีตัวกูของกูแล้ว อยู่ในปราสาท มันก็ ไม่สบาย พุทธทาสภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยายหัวข้อเรื่อง ตัวกู ของกู เกิด ก็มีวัฏฏะสงสาร ตัวกู ดับ ก็มี นิพพาน บรรยายเมื่อ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จากหนังสือชุด ธรรมโคตรเล่มชื่อว่า ธรรมปาติโมกข์เล่มสอง ที่มา เพจเฟซบุ๊ก พุทธธรรมพุทธทาสภิกขุ โดย ทอจุดสอจุด ปัญญาวุฒโธ